สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในที่สเวนเซ่นนะครับ เรามากินโปร รักโลกนะครับ เอาอุปกรณ์หรือภาชนะมาเองนะครับ จ่ายเพียงแค่ เออไม่ใช่เพียงแค่สิ ลูกละ สิบเก้า บาท แต่ผมถามพนักงานแล้วมันเป็นลูกเล็กก็คือลูก สี่สิบห้ากรัมนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่า ได้ออกมา สิบ ลูกแล้ว หน้าตาจะเยอะหรือน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนไปดูเอาโปรสเวนเซ่นมาก่อน สมัครสมาชิก โดนเก็บตังค์ไปสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ฟรี ไอครีมหนึ่งสกู๊ปทันที แล้วก็ buy หนึ่งฟรีหนึ่งสกู๊ปนะครับ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ทุกวัน ไอติมเค้กลด หนึ่งร้อย บาท ไอศครีมสองคอร์ส ก็คือ สี่ร้อยหกสิบเก้า บาทจาก เจ็ดร้อย กว่าบาท โปรโมชั่นพิเศษทุกวันพฤหัสนะครับ แล้วมีอะไรอีกอ่ะ อ๋อ อันนี้คือโหลดแอป ก็คือไม่ต้องพกบัตรก็ได้ แล้วก็เอาบัตรเข้าไปในแอปนะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นหนูมะม่วง อกร่องสีทอง แต่ว่าเราไม่ได้มาเพื่อโปรนี้ แล้วก็เราก็ ไม่ได้กินสเวนเซ่นเยอะขนาดนั้นเลยไม่ได้สมัครบัตรนะครับ มาแล้วเดี๋ยวไปดูว่าลูกมันใหญ่แค่ไหน โอ้ ลูกมันแค่นี้แหละนะครับ ก็ ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นี่นะครับ โอ้ เราเอาถ้วยมาใหญ่เกินไป โอเค น่าจะจบการรีวิวสำหรับโปรนี้ ลูกละสิบเก้าบาทนะครับ สี่สิบห้ากรัม ดูหน้าคนกินไหม ปึ๊บปึ๊บ <laughs> โอเค กินกันดีกว่า บ๊ายบาย